สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตรพามาเลาะตลาดนะคะ ตลาดโต้รุ่ง อาหารน่าอร่อย อาหารน่าอร่อย อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ เขาเปิดใหม่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะพาชมเลาะ เลาะตลาด ตลาดใหม่ ตลาดโต้รุ่งค่ะ เอฟ ซี อยู่ใกล้ๆบ้านย่าหน่อยทำเกษตรนี่แหละติดกันประมาณ สองสามร้อย สองสามร้อยเมตร ใกล้ๆหน้าบายพาสนี่แหละ ให้อะไร
เขากลับมา
พามาเลาะชมนะคะ จ้ายังจ้ายายเลาะก่อน พา เอฟ ซี เลาะดูสินค้า ตลาดโต้รุ่ง หน้าโอโม่นะคะ โอโม่เขาเปิดใหม่ ขนมน่าทานทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยว่าง เห็นย่าหน่อยวันไหนทำแต่งานงานงานวันนี้มาเลาะตลาดโต้รุ่ง มาหาแม่ค้าสัมภาษณ์แม่ค้าก่อน
ค่ะ แม่ค้าตลาดนัด
แม่ค้าขายดีไหมคะ
พอขายได้ค่ะอุดหนุนหน่อยนะจ๊ะผักสวน
เดือนหนึ่งครับเปิดกี่วัน
วันพฤหัส ทุกวันพฤหัส
เปิดมากี่เดือนแล้วคะ
รู้สึกอะ เนี่ยเอ่ออาทิตย์ที่ห้า
ขายดีไหม อุ้ยอีอีลูก
มัด ท่านมัดบอก แต่มัดก่อนมัดก่อน
ตกใจเบิด
มัด
ยังแตกไว้ในแนวนี้
เอ้ยแตกไว้ที่ไหนแต่ละเสือกฟางขบายอยู่บ้าง
ส้มปลาเขามีนะคะ เอฟ ซี น่าอร่อยมาก
ปลาทำเอง สิบจ้า โอ้ยแม่บ่ได้เอามาบางหน้าไหม
แม่ค้า แม่ค้าขายผัก
เออ นี่
แม่ค้าคนนี้ตั้งแต่สมัยรุ่นย่าหน่อย พากันขายตั้งแต่เด็ก
ไปนักเรียนปสองเนาะเฮาเนาะ
โอ้ยที่เคยพูดให้
แม่ค้าไม่ได้เลย
เอฟซี ฟังนั่นแหละ
ค่ะ
ยายคนนี้นี่เพื่อนกันตั้งแต่ขายของตั้งแต่ปหนึ่งปสองนะคะเอฟ
อืม อ่า
ซี
ขายผักขายอะไรเตรียมเราบ่ลูก
เออ
นี่แต่บอก
เปิดแต่เว้นหลาย
ไป
นี่ขายตั้งแต่สมัยไหนสมัยยายังบ่ทันเซาขายนี่พี่น้อง
เออ นี่เดี๋ยวบอกไฟเขาวะ
แม่ค้าตลาด
บ่พ่อนี่เปิดตัวนั้นเปิดเปิดสวิตช์ตัวนั้น
ห้าสิบปีแล้วยังขายขายอาชีพเดิมอยู่ขายผักขายอะไร
เออ
ส้มปลาก็น่าอร่อยเนาะ
ขายเองค่ะ
คอยกินคอย
อร่อย
คอยกินอยู่มื้อ
อืม
นี่สั่ง
คนความมา
คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ